วันที่ 24 ตุลาคม เวลา 21:21 น.เป็นวันที่ชาวไทยทั้งชาติเสียใจมากๆนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จสวรรคตนะครับ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษาปีที่ 93 ผมขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้นะครับ เช้านี้ผมมา รื้อหา ของที่ระลึกต่างๆที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านที่ผมพอจะมีติดบ้านอยู่บ้างนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นสแตมป์นะครับที่ จะสร้างน่าจะตอนฉลอง 50 ปีกาญจนาภิเษกของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็เป็นภาพพระองค์ท่านยืนอยู่คู่กันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูสักนิดนึงนะ เนี่ยนะครับ ก็เป็นภาพนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีเหรียญกษาปณ์ต่างๆที่เคยจัดสร้าง นะครับ ที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านก็มีเหมือนกัน นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญ FAO นะครับ แล้วก็มีเนี่ยนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ พระบรม ราชินีนาถนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภาพแบบความสมบูรณ์ของประเทศเรานะ ที่มี พระมหากษัตริย์ที่ปกครองโดยธรรมนะครับ มาตลอดนะ นี่นะครับ 12 สิงหาคม ปี 23 นะครับ ประเทศไทย นะครับ มีการทอผ้าซึ่งพระองค์ส่งเสริมศูนย์ศิลปาชีพมาตลอดนะครับ นี่เป็นเหรียญของ FAO 5 บาทแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ผมรื้ออะไรเจอก็เอามาถ่ายเพื่อเป็น ที่ระลึกถึงพระองค์นะครับ อันนี้ก็เป็นเข็มกลัดนะ นี่นะครับ ตราสัญลักษณ์สกนะ มีพระมงกุฎอยู่ด้านบนนะครับนี่นะ ก็ยังมีเป็นเหมือนพระกิ่งที่ สภาผู้แทนราษฎรจัดสร้างนะครับ มีสัญลักษณ์สกเหมือนกันนะ เนี่ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญชุดกล่องเนี่ย นะครับเป็นพระผงประมาณสัก7องค์นะเพื่อน เป็นสมเด็จนางพญานะครับ เนี่ยนะครับตอนที่เฉลิมพระชนมพรรษา6รอบก็คือ72พรรษานะครับ สภาผู้แทนราษฎรก็จัดสร้างขึ้นนะครับ เป็นพระแบบมีกล่องแล้วก็ แบบไม่มีกล่องแบบเป็นกล่องเล็กแยกอย่างนี้ก็มีนะครับ มวลสารเยอะมากเลยผมเคยทำไว้ นานมากแล้วนะครับวันนี้อยากจะหยิบมานะครับ เพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านสักนิดหนึ่งนะ นี่นะครับ ด้านหลังน่าจะเป็นตาสัญลักษณ์สกนะเพื่อนเดี๋ยวแกะ องค์ที่แกะง่ายๆนะครับ นี่ เนี่ยนะครับเป็นตาสัญลักษณ์สก เหมือนกับเข็มกลัดเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะครับ เฉลิมพระชนมพรรษา6รอบนะครับ แล้วเป็นตาสัญลักษณ์สก มวลสารนี่เห็นแบบ นี่นะครับ เป็นสมเด็จนางพญาที่งดงามรุ่นหนึ่งเลยนะครับ นี่ มีหลายสีสันมากๆนะ นี่นะครับแต่ละสีก็จะแทน อะไรต่างๆนะครับเนี่ยนะ เป็นขาว เป็น อันนี้น่าจะเป็นเขียวนะ เหลือง ออกแดงๆสีเทาสีส้ม สีดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความหมายของแต่ละสีก็จะมีบอกไว้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็รำลึกถึงพระองค์ท่านสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ สำหรับ ของสะสมที่ผมมีเกี่ยวกับพระองค์ท่าน นะครับอยากจะถ่ายเก็บไว้นิดนึงนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ